โอ้ โดนแล้วนะโดนแล้ว โดนแล้วผม โอ้ไปแล้ว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้ว โดนแล้วนะ โอ้ปลาลินโหนี่สวยๆ เอาแล้วนะ นี่มีไซส์นี่มีไซส์นี่มีไซส์ นี่มีไซส์นี่มีไซส์ นี่มีไซส์ สวัสดีครับผม สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ช่อง The Toy Fishing นะครับผม ช่องตกปลาที่จะพานะตกปลากับหมายธรรมชาตินะครับนะ วันนี้ผมก็พานะครับผมออกมาตกปลาที่หมายอ่างเก็บน้ำแม่แพงนะครับนะ อ่างเก็บน้ำแม่แพงก็อยู่ที่อำเภอพร้าวนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ วันนี้ก็ ออกมาสายแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นชุดสายตั้งทุ่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะเริ่มตกเป็นที่ระยะ 4.5 นะครับนะตกแบบ ไม้ตายเบานะครับผม ก็ ใส่หน้าที่ใช้นะฮะ10 ปอนด์นะครับแล้วก็ ชิงหน้าที่ใช้ก็8 ปอนด์นะฮะตะขอ เบอร์ 0.5 นะครับผม อาหารที่ใช้ก็นี่นะตัวนี้วันนี้ผมใช้เป็น ซุปเปอร์ตอยนะครับผมโลโก้แดงนะฮะ นี่สูตรปลารวมนะครับนะ ก็เดี๋ยว มารอติดตามกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ตัวปลาไหมนะครับผมเพราะว่าหมายนี้ผมก็ ไม่เคยมาเลยนะฮะทริปนี้เป็นทริปแรกนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มตกปลากันเลยดีกว่าครับนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมไปเลยกันเลยครับผม อ๋อแล้วก็วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับบินเดียวนะครับวันนี้ทีมงานไม่มาด้วยนะครับผม ไปครับลงเบ็ดกันดีกว่าแล้วนะ โอ้ โดนแล้วนะโดนแล้ว โดนแล้วผม โอ้ไปแล้วไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้ว โดนแล้วครับผม ผมคิดว่าอาหารมันไหลลงก้อนหินนะครับ เป็นมาปลากิน มีไซส์ครับนะมีไซส์ ไม่รู้ตัวอะไรนะตอนนี้ ไปแล้ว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  แรงดีสุดด้วย แรงดีสุดด้วยครับนะ อุ้ย หลุดครับนะ ฮ่า หลุดครับผม โอ้เสียดาย ผมไม่ได้วัดเลยอ่ะยกขึ้นมาเฉยเองอ่ะ มันเลยหลุดอ่ะ อู้ โดนแล้วนะโดนแล้ว อุ้ยแต้มแรกมาแล้วอุ้ย นี่ครับนะ เป็นปลานิลนะครับ นี่ใช้สวยเลย เนี่ยนะ สวยเลยครับ ใช้ประมาณ4 นิ้วนะ เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ แต้มแรกของเรามาแล้ว โฉบกลางอากาศครับนะโอ้ยนี่มีไซส์มีไซส์อยู่ โอ้ โฉบกลางอากาศเลยครับผม โอ้ หัวผมโคก นี่ครับนะ ไซส์มานี้นะมีกับหัวนะครับ ตัวนี้ก็ข้างผอมนะโอ้ปากฉีกด้วย ให้โดนมาละ นี่ครับนะ ปากฉีกกันนะ เนี่ยโดนมาหลายศึกละ มีแต่หัวนะครับ ตัวไม่มีเนื้อเลย หัวผมโป๊กโคก โฉบกลางอากาศเลยครับตัวนี้2 แต้มแล้ว หยอดลงประมาณระยะ36ครับนะ พอน้ำลึกมากๆเลยครับผม ถอยไกลไม่ได้เลยถอยไกลนี่มัน น้ำลึกครับ ต้องหยอดเอาตรงระยะ36ลง โอ้ มาแล้วนะ ยินน้อยสวยงาม นี่ครับผม นี่ สวยๆครับนะ เต็มปาก3 แต้มแล้วครับผม โอ้นี่ วันนี้ปลาเข้าดีครับนะ แป๊บๆ3 แต้มแล้วนะ โตแล้วนะ โอ้ชาลินโหนี่สวยๆ นี่ครับผม เต็มปากเลยนะจ๊ะ นี่นะไซส์นี้ สวยงาม แต้มสี่ โอ้โดนแล้วนะ โดนแล้วผมโดนแล้ว ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย แรงมันดีเหลือเกิน โอ้มันเป็นปันดินครับนะโอ้สวิงมาตัวกอบอีก งานใส่แล้ว โอ้สะดุ้งหมดเลยครับนะ สะดุ้งปล่อยเซฟ โอ้คิดว่าโดนสัตว์ประหลาดซะแล้ว นี่ครับผม ตัวนี้ไซส์งามนะ นี่ครับ ฝ่ามือเลยครับนะ ผมสะดุ้งเลยนะเมื่อกี้นะปล่อยเซฟ เที่ยวโดนของใหญ่แบบเมื่อเช้าอีก ไม่ได้เลย ปลาน้ำลึกมันแรงมันเดะ แรงมันดี อีกหนึ่งแต้มครับนะ โอ้ เป็นงานอีกแล้ว ปลาอันนี้ไซส์สวยครับนะ นี่ครับ ไซส์สวยเลยนะ ฝ่ามือฝ่ามือเลย เต็มปากนะเจ๊ ไม้หนึ่งแต้มครับนั่นนะ นี่เล็กหน่อยนะ นี่ ตัวนี้เล็กกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ใส่สวยอยู่ ดูนะครับนะ ได้แล้วครับผม นี่ครับ อุ้ย ไซส์สวย มาแล้วนะ นี่ไซส์สวยครับ นี่สวยครับนะ นี่สวยครับผม เนี่ยนะ นี่สวยนะ ฝ่ามือได้เลย เอาแล้วนะ นี่มีไซส์เลยนี่มีไซส์นี่มีไซส์ นี่มีไซส์นี่มีไซส์ นี่มีไซส์ มาลูกพ่อมา อุ้ยอุ้ย อุ้ยอย่าดันลูกอย่าดันดัน แรงมันดีครับนะ แรงมันดี แรงมันดีสุดเหลือเกิน โอ้นี่ไซส์ใหญ่ครับ อันนี้ครึ่งโลมีแน่นอนนี้ โอ้ ตัวนี้ครึ่งโลมี นี่ครับนะ ไงล่ะ มือผมดิ ฮะ ครึ่งโลครับนะ ตัวนี้ใหญ่ สุดยอดเลยครับผม มาแล้วครับผมนั่นนะ แรงมันดี อีกหนึ่งแต้มครับ โดนแล้วนะ โดนอีกแล้ว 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 โอ้ ใช้งาน นี่ครับนะ หัวโตตัวเล็ก <laughs> อีกหนึ่งแต้มครับผม มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว อีกหนึ่งแต้มครับนะ มาแล้วครับผมนะ โอ้ สวยอีกแล้ว เฮ้ย หลุดพอดีเลย นี่ครับผม สวยๆ นะ 4 นิ้ว 5 นิ้ว มาแล้วผมนะ เงียบหายไปสักพักครับ เขากลับมาแล้ว หลังจากเงียบไปหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงครับนะ นี่ เขากลับมาแล้วครับผม โอ้ตะเพียนนะปลาตะเพียน ตะเพียนไซสวย ตะเพียนไซสวย ปลาตะเพียนครับนะ ไซสวยเลยครับ เนี่ยไปนะ ปลาตะเพียนครับผม ใส่สวยเลย มาจนได้ครับนะ ฝนมาอีกแล้ว ฟ้าร้องคลึงคลึงมาอีกแล้วครับผม นี่นะ มืดตึ๊บเลย ทางนู้นไม่มีนะ มีทางนี้นะฝนนะ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันว่าฝนจะตกไหมนะครับผม ตอนนี้ปลาก็กินเรื่อยๆนะ แต่ตอนนี้จะโดนปลาเล็กกวนนะครับนะ ตอนนี้ก็ได้ไปประมาณ20 กว่าตัวแล้วครับนะ ครึ่งวันเช้านะ กดไป20 กว่าแล้วครับผม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อช่วงบ่ายครับนะ จะได้เพิ่มอีกกี่ตัว มาลุยกันต่อเลยครับผม ฝนแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ สวยๆครับนะ โฉบกลางอากาศครับผม เหยื่อยังทุ่นยังไม่ทันตั้งเลย ทุ่นยังไม่ตั้งเลยครับ โฉบเลยตัวแค่นี้ ตัวแค่นี้ห้าวจัง นี่ครับผม ไว้กำลังห้าวนะ โอ้ยมันจะมีไซส์ มันจะมีไซส์ครับนะ มันจะมีไซส์ ไซส์ขว้าง นาย เกี่ยวหลังมาทำไม เกี่ยวหลังมาครับนะ ผมเชื่อมีไซส์ดู ก็คิดว่ามีไซส์ ไหนได้ เข้าหลัง โอ้ไซส์สวย โอ้ สวยแล้วนะตัวนี้ โอ้ มีไซส์สวยนะ โอ้ สุดยอดไปเลยครับน้องนะ หมดเลยวันนี้ โอ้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 สู้สู้ สู้อ่ะสู้กา มันกินกลางอากาศเลยครับนะโอ้ พูดไม่ทันตั้งครับ ไม่เอาเลย หัวผมปุ๊ก มาครับนะมาดูปลาที่ผมได้ในวันนี้กันนะครับผม นี่ก็คือปลาที่ผมได้ในวันนี้นะครับนะ สักครู่นะครับผม ขึ้นมาลุกขึ้นมา ขึ้นมา นี่นะ จะเต็มข้อนะครับผม จะเต็มข้อกระชังนะ โอ้ โคตรเยอะครับผมนะ ไปเดี๋ยวเราเอาปลาไปเทใส่ถังข้างบนนู่นกันครับนะ เทข้างล่างเดี๋ยวมันตกลงน้ำนะ เอาละครับผมนะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะครับผม ซึ่งทริปนี้นั้นนะครับ จากการทดสอบเหยื่อซุปเปอร์ตอยสูตรปลารวมนะครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับนะเมื่อกี้ผมนั่งนับปลาดูนะครับ ก็มีทั้งหมด 65 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับทริปวันนี้นะที่อ่างเก็บน้ำแม่แพงนะครับนะก็ถือว่า สนุกสุดๆไปเลยครับผมเพราะว่าปลากินกันทั้งวันเลยนะครับผม ยังไงก็หากนะหรือท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับทริปนี้นะครับผมเดอะตอยฟิชชิ่งก็ต้องขอตัวลาแล้วนะกันไปก่อนนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเดอะตอยฟิชชิ่ง